สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะลองทำอะไรเป็นการทดลองบางอย่างออกมา ผมจะทำโดย การแสดงตัวอย่าง ผมอยากจะให้เรา นำเสนอ 5 minute ให้เป็น pattern ที่แน่ชัดมากขึ้น เพราะผมชอบในลักษณะที่ให้ทุกคนเนี่ยรู้จักขมวดปม ขมวดความรู้ ส่วนรายละเอียดเราอาจจะสามารถไปจูงอ่านต่อ สืบค้นสืบขวายต่อเนื่องได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ในสไลด์นี้เราต้องการจะบอกว่า 5 minute ควรจะมีลักษณะในการ control เวลาที่ดีนะครับ การ control เวลาที่ดีเราอาจจะทำให้ช่วย ให้เรา สังเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็เลือกการนำเสนอในหัวข้อต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ Coracoid process นะครับเป็น process ของกระดูกนะครับอยู่ทางด้านหน้าของ scapula นะครับ อย่างในรูปไดอะแกรมนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันมีที่เป็นที่เกาะของหลายๆส่วนนะครับ ลักษณะของ coracoid เนี่ย มันจริงๆแล้วมันแปลในภาษาอังกฤษแปลว่า ปากของอีกานะครับ structure หลายๆอย่างมาเกาะเป็น origin และ insertion ของ coracoid ที่ coracoid ไม่ใช่ของ coracoid นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของกลุ่มของกล้ามเนื้อนะครับ กลุ่มของกล้ามเนื้อ กลุ่มของ ligament นะครับ แล้วก็ fascia นะครับ ในทาง clinical นะ เราอาจจะมองได้หลายๆอย่างหนึ่งเช่น muscle เราก็จะ ไปบูถึงเรื่อง Latarjet procedure เอาไว้ restore เรื่องของ shoulder instability ทั้ง dynamic แล้วก็ช่วยในการ restore bone loss ใน glenoid bone loss นะครับ ในเรื่องของ pectoralis tightness หรือ sick scapula เราก็จะต้องรู้เรื่องของ pectoralis minor มันก็จะ relate กับเรื่องของ pectoral tightness นะครับ ก็จะอาจมีลักษณะของ scapular motion ที่เสียหายไปนะครับ ในเรื่องของ ligament CC ligament รู้อยู่แล้วนะครับ มีความสำคัญก็คือ AC joint separation นะครับ หรือว่า fracture associated with coracoid นะครับ ส่วนกรณีของ coracohumeral ligament กับ CA ligament เราอาจจะเจอได้บ่อยๆในเรื่องของ rotator cuff lesion อย่างเช่น coracohumeral ligament ก็จะไปเป็น part ของ rotator cuff นะครับ ส่วน CA ligament ก็จะเป็นลักษณะของ bump หรือว่าจะพูด bump soft tissue bump ทางด้านป้องกันไม่ให้เกิดการ superior migration ของ shoulder ได้นะครับ หรือว่าจะไปในสมัยอดีตนั้น SAD subacromial decompression การตัด CA ligament เป็น routine และเป็น1ใน 4 ความสำคัญที่ต้องทำนะครับ ส่วน superior transverse scapular ligament นะครับ ก็จะไป relate กับเรื่อง suprascapular nerve entrapment นี่ก็จะเห็นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นที่เกาะ muscle อันนี้อะไรนะ pec minor นะครับ ตรงนี้มีอะไรมาเกาะนะ ตรง tip ของ coracoid ก็จะมี conjoint tendon ก็คือมี 2 ส่วนก็คือ coracobrachialis กับ short head ของ bicep ทีนี้หากถ้ามาดูในลักษณะของไดอะแกรมแล้วก็ดูลักษณะของ bone insertion นะ ถ้ามองในลักษณะ bird eye view นะครับตามรูปไดอะแกรมนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรง base ของมันก็จะมีลักษณะของ CC ligament มาเกาะนะครับ เป็นที่เกาะของ CC ligament ทางด้าน inner หรือด้านในเนี่ยก็จะมี pectoralis minor นะครับ อันนี้ก็ coraco CA ligament นะครับ แล้วตรงบริเวณทิปก็เป็นที่เกาะของ conjoint tendon นะครับ อันนี้อีกเช่นกันนะครับ ในหลาย ๆ มุมมองนะครับ ของลักษณะ coracoid นะครับในรูปนี้ก็จะเห็นว่า CC ligament เกาะบริเวณนี้นะ เห็นนะ แล้วก็เนี่ย pec minor นะครับ CA ligament และนี่ก็ conjoint tendon อีกเช่นกันนะครับ อันนี้จะเห็น humeral head CA ligament แล้วก็ coracoid process เพราะฉะนั้นเวลาการทำ Latarjet ก็คือจะตัด distal ต่อ CC insertion ICC ligament นะครับ มันจะได้ structure ที่สำคัญคือ dynamic structure ใน dynamic stability ของ Latarjet procedure ก็จาก conjoint tendon นะครับ แล้วก็ตัว bone นะครับ ซึ่งทางด้านเอา medial หรือมี inner size เนี่ยเอาไปประกบกับ glenoid นะครับ ความยาวก็จะประมาณ 22-25 มิลลิเมตร อันนี้ก็จะเป็น study variation นะครับ เราก็รู้อยู่แล้ว pectoralis minor นะ มันจะเกาะทางด้านนี้แล้วไป insertion ที่ rib 3 4 5 บางทีอาจจะไปถึง 6 แต่ในการศึกษาในคนมองโกเลียนก็คือชาวเอเชียเนี่ยแหละครับ พบว่าบางที pectoralis minor มันไม่ได้เกาะตรง bone coracoid อย่างเดียว มัน insert pass เป็นลักษณะของ fulcrum ไปเกาะตรง superior capsule นะครับ อันนี้ก็จะอาจจะมี variation ได้ประมาณ 10-20% ได้เช่นกัน จะเห็นได้ว่า scapulothoracic เราก็จะมีเรื่องของ motion นะครับ ไม่ว่าจะเป็น abduct adduct นะครับ shoulder elevation หรือ depression นะครับ หรือว่าเป็น lateral rotation หรือ medial rotation จะ relate เรื่องของ sick scapular syndrome นะครับ โอเค คราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งนะ ก็จะเป็น ligament อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือ บริเวณที่เกาะจะมีลักษณะของ superior transverse scapular ligament ทางด้านบนนี่นะ ถ้าเกิดมีการ entrapment ของ nerve ของ suprascapular nerve พวกนี้จะมีลักษณะของ atrophy ของ supra และ infra นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมี ligament อันนึงอาจจะไม่ได้ relate กับ coracoid มากชัดเจนมากนะก็คือ inferior transverse scapular ligament ตรงนี้จะอยู่ตรงบริเวณ spinoglenoid notch พวกนี้เนี่ยก็จะ relate ตอนที่เราทำ release ทำ scapular fracture นะครับ เราก็จะ tight ตรงนี้ระวัง tightness ตรงนี้อาจจะต้อง release ligament ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดมี entrap ของ nerve บริเวณนี้ก็จะทำให้เกิด infraspinatus atrophy ส่วน supra ส่วนทางด้านอีกย้อนกลับไปอีกนิดนึงก็ supraspinatus transverse scapular ligament ถ้ามี entrap nerve แถวนี้นอกจาก nerve มัน entrap จากการที่ irritation เช่น คนแบกเป้ตลอดเวลา ถ้าสมัยก่อนคนที่เป็นหาบเล่แผงลอย พวกแบกหามเนี่ยตลอดเวลาก็อาจจะมีลักษณะนี้ได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่เจอได้บ่อยๆก็คือ cyst จากบริเวณของ labral อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะให้เห็น transverse scapular ligament ให้เห็นนะครับก็จะมีทั้งมีได้รับรูปแบบ nerve ลอดผ่าน artery ลอดผ่าน vein ลอดผ่านอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะครับ release ยังไงตัดยังไง อันนี้ก็เป็นรายละเอียดซึ่งเราจะต้องกลับไปหาอีกที ใน 5 minute คงไม่ต้อง จบขนาดนี้ อันนี้ผมจะแสดงเป็นตัวอย่างให้เรานะครับ เวลามันจะเลย 5 minute ไปแล้ว เพราะมีการพูดเยินเยอะเรื่องด้วยนะครับ เพราะนั้นเราเห็นได้ว่าการทำ 5 minute เราสามารถ scope สั้นๆ มองให้ชัดๆ ยกตัวอย่างให้เห็น ตีขอบของ clinical และยกตัวอย่างทำให้เราสามารถจะจดจำได้ และเอาส่วนเล็กๆต่างๆนี้มารวมเกี่ยวโยงย้อนกันไป เกี่ยวกันมา ย้อนกันไป เกี่ยวกันมา เราจะสามารถคงความรู้ที่มันใหญ่โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ โอเคนะ